สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการต่ออายุใบขับขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ของเรากันค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยใบขับขี่กำลังหมดอายุแล้วนะคะทุกคนนะเรามาดูวิธีกันดีกว่าค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างค่ะโดยขั้นตอนที่เราจะต้องทำก่อนไปขนส่งนะคะก็จะมีอยู่2ขั้นตอนด้วยกันค่ะโดยขั้นตอนที่2นะคะนั่นก็คือการจองคิวนะคะเพื่อเข้าไปที่ขนส่งนั่นเองค่ะทุกคนโดยเรานะคะจะต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พลอยมาสรุปให้ฟังกันค่ะหลังจากที่เรานะคะมีการอบรมมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะขั้นตอนต่อไปค่ะคือเราเนี่ยจำเป็นจะต้องจองคิวนะคะเพื่อเข้าไปที่ขนส่งค่ะเพื่อนๆโดยปกตินะคะขนส่งเขาจะมีคนเยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขนส่งเขาจึงอยากให้เราเนี่ยทำการจองวันค่ะทุกคนเพราะว่าในตัวเว็บนะคะก็จะแจ้งว่าวันไหนเนี่ยที่ขนส่งว่างบ้างนะคะแล้วก็เลือกนะคะเขตที่เราต้องการเข้าไปค่ะโดยพลอยนะคะจะทิ้งเว็บไซต์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างทางในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะนั่นก็คือนะคะจะเป็นแอป DLT นะคะ Smart ตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนนะโดยเขานะคะจะให้เราเนี่ยสำหรับคนไทยแบบเรานะคะจะต้องทำการเข้าสู่ระบบด้วยไทยดีค่ะทุกคนโดยไทยดีตัวนี้นะคะพลอยได้มีการทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถไปสมัครตัวไทยดีให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็มาทำตามคลิปนี้กันต่อได้เลยค่ะโดยเรานะคะกดเข้าสู่ระบบด้วยไทยดีไปให้ได้เลยนะคะทุกคนนะเขาก็จะทำการเชื่อมโยงนะคะแล้วเราเนี่ยก็ทำการเปิดระบบนะคะเพื่อที่ให้เขาเนี่ยเชื่อมโยงข้อมูลค่ะโอเคค่ะพอเรานะคะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เรียบร้อยนะคะทุกคนนะก็จะมาเข้าสู่หน้านี้เลยค่ะโดยในหน้าแรกนะคะเขาจะให้เราเนี่ยเลือกเขตพื้นที่ค่ะของขนส่งที่ใกล้บ้านเรานะคะเพื่อนๆเนี่ยก็เลื่อนดูได้เลยนะคะว่าเขตไหนนะคะอยู่ใกล้บ้านเราบ้างนะหรือว่าใครจะกดค้นหาด้านบนก็ได้ค่ะแต่อย่างของพลอยนะคะพออยู่ใกล้เขตบางขุนเทียนนะคะพลอยก็จะกดไปเลยนั่นเองนะคะทุกคนนะหลังจากนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเราจะขอเป็นงานใบอนุญาตค่ะเพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยแล้วก็เลือกนะคะเป็นใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลค่ะโดยเรานะคะจะทำการเป็นการต่ออายุนะคะใบอนุญาตขับรถนั่นเองค่ะโดยรถที่เราจะเลือกในวันนี้นะคะนั่นก็คือรถจักรยานยนต์นั่นเองค่ะเราก็กดคำว่ารถจักรยานยนต์ไปได้เลยหลังจากนั้นนะคะเขาจะให้เราเนี่ยทำการระบุนะคะเป็นตัววันหมดอายุนะคะใบอนุญาตขับขี่ค่ะทุกคนซึ่งสามารถนะคะดูได้ในใบขับขี่เก่าของเราค่ะแต่ว่าถ้าใครจำไม่ได้นะคะก็สามารถกดติ๊กถูกด้านล่างนะคะแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะพอหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยทำการเลื่อนลงมาเลยค่ะโดยเรานะคะมีการอบรมนะคะผ่านระบบ e-learning มาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยเลื่อนค่ะหาตัวที่เป็นการอบรมผ่านระบบ e-learning นะคะโดยสามารถนะคะเลือกได้2อย่างด้วยกันนะคะทุกคนนะก็คือสำหรับใครนะคะที่ยังหมดอายุมาไม่เกิน1ปีนะคะสามารถเลือกเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะทุกคนคือใบอนุญาตนะคะการขอต่อจาก5ปีเป็น5ปีนะคะสิ้นอายุไม่เกิน1ปีนะคะแล้วก็อบรมนะคะผ่านระบบ e-learning มาแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่เฮ้ยหยิบไปดูแล้วนะคะแล้วเกิน 1 ปีไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะให้เราเลื่อนลงมาต่อค่ะจะมีอันล่างสุดเลยนะคะเป็นใบอนุญาตสิ้นอายุนะคะ1ปีขึ้นไปนะคะให้มาเลือกเป็นตัวนี้แทนนะแต่ว่าอย่างของพลอยนะคะพลอยก็จะเลือกเป็นตัวที่ไม่เกิน1ปีค่ะพอเราเลือกไปเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนนะเขาจะมีวันมาให้เราเลือกค่ะเพื่อนๆซึ่งอันนี้นะคะถ้าเป็นสีเขียวๆเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะสีแดงก็จะขึ้นเป็นเต็มค่ะส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นวันที่ไม่สามารถเลือกได้แล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยทำการเลือกนะคะวันที่เราต้องการจองคิวไปค่ะหลังจากที่เราเลือกวันเสร็จแล้วนะคะเขาจะให้เราทำการเลือกเวลาค่ะก็เลือกเวลาที่เราสะดวกไปได้เลยค่ะหลังจากที่เราเลือกวันนะคะแล้วก็เวลาเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาเนี่ยจะขึ้นมาเป็น QR code ค่ะเพื่อนๆซึ่งให้เราเนี่ยทำการแคป QR code ตัวนี้เอาไว้ได้เลยนะคะเป็นการยืนยันว่าเราเนี่ยมีการจองผ่านระบบมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะทุกคนพอเรานะคะจองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถึงวันจริงก็คือวันที่เราจองเอาไว้นะคะก็ให้เราเนี่ยทำการเตรียมเอกสารดังนี้นะคะโดยเราเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารไว้อย่างน้อย4อย่างนั่นเองค่ะอันแรกนะคะนั่นก็คือตัวบัตรประชาชนของเราค่ะอันที่2นะคะคือใบขับขี่เก่าของเรานะคะก็คือให้เราเตรียมใบขับขี่เก่าไปค่ะทุกคนอันที่3นะคะทุกคนนะก็คือตัว QR code นะคะที่เราเนี่ยได้มีการอบรมมาแล้วนะคะแล้วก็ตัว QR code ที่เราได้มีการจองวันมาแล้วค่ะแล้วก็อันที่4อันสุดท้ายนะคะคือใบรับรองแพทย์นั่นเองค่ะโดยใบรับรองแพทย์ตัวนี้นะคะสามารถขอได้ตามคลินิกทั่วไปเลยนะคะโดยเดินเข้าไปนะคะแล้วก็แจ้งว่าเราเนี่ยจะไปต่ออายุใบขับขี่นะคะทางคลินิกเนี่ยก็จะออกใบให้เราค่ะโดยการออกใบของคลินิกนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อนๆแล้วแต่คลินิกค่ะแต่ส่วนใหญ่นะคะก็จะไม่น่าจะเกิน200นะคะเพื่อนๆนะก็เตรียมเงินกันเอาไปไว้ค่ะพอเรานะคะเตรียมเอกสารทั้ง4อย่างนี้ไว้แล้วค่ะพอถึงวันจริงในวันที่เรานัดไว้นะคะก็ไปขนส่งในเขตพื้นที่ที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกไว้ได้เลยค่ะพอเราเข้าไปถึงนะคะก็นำ QR code นะคะยื่นกับพนักงานได้เลยนะคะถ้าเราเตรียมเอกสารไปครบเนี่ยพนักงานก็จะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องเดินไปจุดไหนบ้างในขนส่งนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายที่เราไปถึงขนส่งเนี่ยเขาจะมีการให้เราถ่ายรูปนะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมเงินสดไปด้วยนะคะเผื่อที่ขนส่งนั้นเนี่ยไม่รับเป็นเงินโอนแบบนี้นั่นเองนะคะก็อย่าลืมเตรียมเงินกันไปด้วยค่ะทุกคนก็นี่นะคะเป็นทั้งหมดนะคะสำหรับใครที่จะไปต่ออายุใบขับขี่นั่นเองค่ะก็วันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย